ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ สู้กับ sony ได้ แต่มันก็งอกแงกเหมือนกันว่ะ อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดจอย แล้วเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้เราได้ทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการที่คนไม่ดูแต่กูจะทำนั่นก็คือ โสดประสาทแดกนั่นเอง เย้ วันนี้นะครับเราจะกลับมากับการรีวิวหูฟัง budget มีคนร้องขอมาจากการผลโหวต <coughs> ช่วงนี้นะครับ อันดับหนึ่ง และนอกจาก soundpeats ที่รีวิวไปแล้ว แล้วไม่มีคนดู <laughs> ก็คือนี่ครับ เตรียม อะไรวะ อมตีน
Three, two, one.
<laughs> อมตีนรุ่นอะไรวะ เฮ้ยจริงๆ 1More เนี่ยนะ เมื่อหลายปีก่อนอะ พี่เคยไปที่ญี่ปุ่นอะแล้วก็แบบหูฟังมันพังไง ก็เลยเดินเข้าไปซื้อแบบมั่วๆเออดูแม่งหน้าตาดีปรากฏเฮ้ย ถูกแล้วเสียงดีว่ะเฮ้ยเออ ก็เลยนับตั้งแต่นั้นก็จำคำว่า one more เนี่ยมา วันนี้เราก็เลย มาลองยี่ห้อทำไมมันไม่เขียน one more ไว้เลยวะมีแต่อมตีนอมตีน เราจะมา unbox กันเลยนะครับ unbox unbox คือไม่เคยฟังแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ดูเราจะแบบคิดแล้วว่าเราจะไม่ดูคนอื่นรีวิว เอาเหี้ยใช้คัตเตอร์ผิดด้าน <laughs> ก็ว่าทำไมมันไม่เข้าวะ เราเลือกสีดำนะคือ ปกติมันก็จะมีสี่สีใช่ไหม สีดำสีขาวสีโชอะไรวะส้มเขียวใช่ไหมเปิดออกมานะครับตรึมมันจะมีคู่มือ คู่มือ อ่าคู่มือ แล้วก็ อมตีนอยู่ในนี้ครับอ่า มีมีหู หนูมีปีก ต้องดูสภาพคือจริงๆการทำไอ้ ไอ้ห้อยๆเนี่ยนะต้องดู material ตรงนี้นะคือถ้ามึงจะห้อยอย่างเงี้ย <laughs> มึงต้องห้อยพร้อมกับกุญจงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะขูดเละเทะกันเลยนะ เดี๋ยวดูข้างล่างนะครับข้างล่างว่ามีอะไร ฮะอ๋อ <laughs> นึกว่าจะไม่ให้อะไรเลย ก็ปกตินะครับก็จะมีสาย ยู เอส บี เอ ไป ยู เอส บี ซี นะครับปกติ ชุ่ม นะครับเป็นเรื่องธรรมดาพอแล้วไอ้เหี้ยเยอะเต็มบ้านเต็มเมืองวะ <laughs> ไม่ต้องเอาออกมา อ่ะอ้าวไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรให้เลยเหรออ๋อลืมไปมันเป็นเอียบัดเนี่ย ไอ้เหี้ยลืมไป กูกูกูก็เหลือลืม <laughs> ทำไมไม่มีซิลิโคนวะ sorry นะ กูก็ด่าไปแล้วเนี่ย อึชไอ้นี่มัน Apple เลย Apple เฮ้ยวัสดุดีนะ เนี่ย ดีนะ ดีดี วัสดุดีเลยดีแบบ ดีไม่เหมือน e soundpeats อะ เฮ้ยดีดีวัสดุดีโอเคเลย สู้กับ Sony ได้ <laughs> อีกแล้ว ชอบเทียบของถูกกับของแพง อ่ะข้างในนะครับ เปิดให้ดูปรึ้มเปิดออกมาแล้วโอ้ยให้ดูใกล้ๆอ่า มีแบบ ดึงอะไรไว้วะอ๋อขั้วไม่ให้มันชาร์จ เขาจะแบบว่านี่ไงแบบมีอะไรนะเขาเรียกว่าเนี่ยไม่ให้มันไปชาร์จไงเดี๋ยวจะเสีย เราจะเริ่มจากการแกะนี่ออกมาก่อน ปุ้งอ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ ไฟชาร์จขึ้นมานะครับอ่ะเงียบไปไอ้เหี้ยพึ่งเดี๋ยวอ่าโชว์ก่อนอ่า ก็จะเป็นไฟ ระบุ status สรุปแล้วคือ status ว่าอะไรอ่ะเต็มหรือไม่เต็มอ่ะ อ่ะ pair ก่อนนะครับอย่างแรกต้องมา pair กันก่อน ถ้าฉลาดต้องแบบ pair เลยแบบยกขึ้นมาแล้วจึ้งเนี่ย คาดหวังเลยวะ มาเลยนี่ไง OMTHING AirFree Pods ไม่ให้ดูละครั้งที่แล้วแม่งแสงจ้าดูไปก็เท่านั้น อ่ะ connect แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดลองการใส่ก่อนนะครับ นี่หูซ้ายทะลุหูขวา <laughs> เฮ้ยไม่ได้ใช้ earbud นานจริงๆมักสมัยก่อนอ่ะจะชอบ earbud มากเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบ in-ear เพราะมันตึบอ่ะ มัน หูดับตับไหมอ่ะแต่ว่า พอตอนหลังมันมีระบบแบบ transparent มันก็โอเคแล้วไง คือการ connect นี่มีเสียงเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย เป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมาจากไหน อ๋อเล่นเลย ใจเย็นๆมึงจะรีบเล่นไปไหนเนี่ย เขาบอกว่าอันนี้มันเป็น มี noise cancelling ด้วยนะ active during a phone call อ๋อเวลา phone call นะครับมีอะไรที่ประหลาดๆไหม ไม่มีนะอันนี้เป็น wireless charge ได้นะครับ นี่นะดูให้ดูการใส่มันก็โอเคนะเหมือน <laughs> AirPods Pro ก็ก๊อปๆกันมานั่นแหละใส่ง่าย สบายมาก ไม่ได้ฟังไม่ได้ใช้ earbud นะโวยวายใหญ่เลย แล้วก็เปิดเพลงที่ เหมือนเดิมครับใครจะว่าอะไรก็ <laughs> อะไร กูฟังอยู่แม่นอยู่เพลงเดียว ปึ๊บอ่ะ จากการลองฟังนะครับเฮ้ยถือว่าเป็นหูฟัง earbud ที่ดีเลยนะใช้ได้ คือเราว่ามันคนละ character กับ ของ Mac อะแต่ว่ามีน้ำหนักดี แต่ต้องใส่ให้ถูก ตอนแรกงมๆอยู่เหมือนกันใส่ปกติ ทำไมแม่งไม่มีน้ำหนักวะ ต้องใส่นี่ให้ดูต้องเอียงงี้ <laughs> พยายาม เห็นปะ คือมันต้องใส่แบบ จิ้มแบบ หันหันปีกไปข้างหลังอะ นี่แยกอิสระด้วยนะเนี่ยดีอืม แยกอิสระด้วย <laughs> ข้อดีหยิบหูหูเดียวฟังได้ บางตัวไม่ได้ไงเออคือมันต้องปรับให้ไอเนี่ยมันเข้าทางมันเหมือนกันอะไม่ใช่แบบใส่เข้าไปปุ๊บแล้วนั่นเลยเพราะฉะนั้นแบบ ถ้าใส่ถูกทางอะเฮ้ยแม่งดีว่ะแต่ตอนนี้มันยังขุ่นอยู่คิดว่าถ้า burn น่าจะหาย เราต้องเราต้องคิดแบบ earbud นะมัน มันความตึบๆอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคิดอีกแบบเอารวมๆอ่ะมันคือแฟลตพูดง่ายๆมันแฟลตได้ยินเบส ทุกอย่างชัดได้ยินหมดเออแต่ว่าไม่ได้คมกริบแต่ได้ยินครบหมด ย่านกลางย่านต่ำเสียดายคือย่านแหลมที่มันไม่ค่อยออกไม่ค่อยออก มันคือมัน มันออกแต่แหลมสุดแต่แหลมแบบ แหลมกลางไม่มีน้อยเบาเบาเบาแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ โดยรวมแล้วน้ำหนักดี น้ำหนัก กลางต่ำอะไรเงี้ยดี <coughs> เดี๋ยวลองมาฟังอีกเพลงนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คเรื่อง balancing มันด้วยมันจะมีวิธีคือเราจะฟังเบามากๆอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเพลงต่อไป เพลงเดิม <laughs> ใส่แล้วแม่งแบบ เอฟเฟกต์มึง เนี่ยเนี่ยต้องใส่แบบหันลงไปอย่างเงี้ย เหมือนเอาเหมือนเอา ลำโพงจุ่มลงไปในรูหูอะ อ่ะลองฟังลองฟัง เพลงเดิมนั่นแหละ ชอบว่ะ ดีดีคือตอนเนี้ย <coughs> มันแม่งเป็นแบบ แฟลตมันเป็นหูฟังที่แฟลตแล้วแฟลตแล้วแบบเก็บ detail ได้หมดเลยอะคือ เบสคืออันเนี้ยเพลงเนี้ยมือเบสคือระระดับเทพนะ คือคือทุกคนระดับเทพมารวมกันไอ้ดึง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 อ่ะมันก็แยกขาดได้ยินชัด เบสที่เขาเล่นอ่ะก็ชัด คือเทียบกับอี soundpeats อ่ะไอ้นี่ละเอียดกว่าอีกคือชัดคือ earbud ความเป็น earbud มันควรจะสู้ไม่ได้ใช่ไหมแต่ไม่ ดีกว่าอีก เสียงแซกก็จะแบบไม่เยอะไป เออมันก็จะ balancing ลงมานะมันก็จะแบบไม่พุ่งแบบ ไม่พุ่งแบบ soundpeats มันจะชัดออกมาไอ้นี่เขาจะแบบ balance พอดีแล้วอย่างที่บอกมันยังขุ่นอยู่ต้องคงต้อง burn ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ดีดี ดีเดี๋ยวขอฟังอันแรกอีกทีแบบเช็คแหลมอีกทีเช็คแหลมดีดี คือ ข้อเสียคือกลางแหลมหายกลางแหลมเช่นแฮต นี่ มันจะมีความต่ำของมันแต่ทุกถ้าแฉะ เนี่ยไม่มีปัญหา แต่เวลาเบาอะเวลาเราเบามันจะได้ยินแต่เสียงกลาง กลางนี่โอเคกับแฉ ถือว่าแล้วก็ได้ยินเสียงเม็ดเบสตึ๊กตึ๊ก ดีเลย stage ช่างแม่ง คือสำหรับเรารู้สึกว่าการฟัง earbud stage ช่างแม่งไอ้เหี้ย <laughs> นึกออกปะคือมึงจะเอาอะไรกับการเสียงเข้าขนาดนี้ เดี๋ยวทดลองการ call ก่อน call call
ทดสอบทดสอบ test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อืม ทดสอบเสียงจาก One More อมตีนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นยังไงบ้างครับคุณครับสวัสดีครับไอ้เหี้ยเหมือนใส่ ตุ้มหูเลยเด็ก <laughs> เด็กแว้น อย่า
อ่ะเสียงคอนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรคุยได้ อาจจะเหมือนโอ่งนิดนึงเหมือนอยู่ในโอ่งนิดนึงแต่ว่าก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาคุยได้คุยได้ก็โดยรวมนะ โอเคเลยนะ โอเคนะ ราคาเท่าไหร่แล้วคุณลืมข้อดีก่อนข้อดี ข้อดีคือวัสดุดูใช้ได้นะวัสดุดูดูใช้ได้แต่ว่าเลอะนะเนี่ยข้างนอกไม่เหมือน sony sony แม่งทำไงไม่รู้อ่ะ ที่แม่งไม่เลอะเลยอ่ะมันก็เป็นด้านๆอันนี้อันนี้ก็ด้านๆนะแต่นึกออกใช่ไหมมันเป็นด้านๆแบบ ที่แบบถ้าหน้ามึงมันอ่ะ หน้ามึงมันไอ้นี่จะมันเออมันแบบนั้นอ่ะอืม ดูดิดูเหล็กดิดูเหล็กดิ นะ วัสดุดีไม่จีนไม่จีน เปิดตลับมาก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้ ดูดีดูดีแต่สีอื่นไม่รู้นะสีดำนี่มันกลบความดูไม่ดีไง <laughs> แต่มันก็งอกแงกเหมือนกันว่ะนิดหน่อยนิดหน่อย ปล่อยวางบ้างปล่อยวาง แล้วก็มีแบบไวลง wireless charge นะ ข้อเสียบ้างข้อเสียข้อเสีย <laughs> ข้อเสียคือ มันตอนเรา connect ตอนแรกๆมัน connect ยากเออมันไม่ไม่ใช่แบบ connect เร็วหรือแบบอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะแรกๆมั้งเราก็ไม่รู้นะแล้วก็แยกได้ด้วยแยกชิ้นเดี่ยวๆได้ ก็โดยรวมครับประมาณเราให้แปดเต็มสิบนะครับ น่าซื้อไหมก็ราคาเท่าไหร่กูจำไม่ได้ เปิดราคาดูแปดร้อยกว่าบาทใช่แปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยอ่ะประมาณไม่เกินเก้าร้อยนะถ้าเซลล์ลดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมีแปดร้อยอะไรเงี้ยเก้าร้อยแถวๆเฮ้ยคุ้มนะเว้ย โอเคนะถ้าราคานี้โอเค budget ที่ใช้ได้ทีเดียวสำหรับใครที่ชอบ earbud นะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม หวังว่าจะมีคนดูเยอะขึ้นนะ อุตส่าห์ลงทุนซื้อมารีวิวเนี่ย สำหรับใครไม่เห็นด้วยมันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องเสียงนี่แม่ แล้วแต่มึงเลยอ่ะคือกูชอบอย่างนี้อะไรเงี้ยเอออันนี้เป็นแบบหลากหลายนี่คือยังไม่เคยดูคนอื่นรีวิวนะเออไม่รู้ไม่รู้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรีวิววันนี้นะครับสวัสดีครับ